สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Ragnarok M Next Generation นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำกับคนที่คิดว่าเราจะแบ่ง Stamina เนี่ยไปใช้ทำอะไรดี โดยผมจะพูดอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าอันนี้ได้เท่าไหร่มีข้อดีข้อเสียอย่างไรก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เอาละครับสำหรับหลายๆคนในตอนนี้นะครับที่กำลังคิดว่าเราควรไปขุดแร่หรือว่าตกปลาเก็บดอกไม้มาขายดีสำหรับสายฟรีก็คงจะคิดว่าหาอะไรมาขายคุ้มค่าที่สุด ส่วนสำหรับสายเติมก็คงจะคิดว่าใช้ stamina เนี้ยในการทำอะไรดี เอาไปขุดแร่แล้วซื้อของตกปลาดีไหมหรือว่าเอาไปตกปลาแล้วเก็บดอกไม้มาดีกว่า โดยผมจะไม่พูดนะครับว่าในการใช้ stamina ในการไปหาของมาขายเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าบางคนนะครับเขาก็อยากเอาเงินไปซื้อเพชรฟ้าเพื่อมาเปิดเพชร Battle Pass ตรงนี้เพื่อมาหาชุด costume เอามาใส่ หรือบางคนนะครับก็วิเคราะห์ตลาดแล้วว่าเราไปขุดแร่เอาหินอัปเกรดหรือหินต่างๆนะครับ มาขายดีกว่า เพราะว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะหินพวกนี้อาจจะมีราคาต่ำลง แล้วเอามาขายเอาไปซื้อพวก ดอกไม้มาที่อนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะว่ามีราคาสูงมากกว่า
โดยผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเล่นนะครับ ครับอย่างแรกที่ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับคือการตกปลานั่นเอง โดยเกริ่นก่อนนะครับว่าผมได้ทำการทดสอบในเซิร์ฟไต้หวันและเซิร์ฟ closed beta มาก่อนหน้านี้เลยครับ โดยการทดสอบของผมนะครับ ผมจะใช้ stamina ในการตกปลานี้นะครับ ทั้งหมด 1,000 stamina หรือใช้เหยื่อ 100 ตัวนะครับ โดยผลที่ผมได้ทำการทดลองมาแล้วนั้นในระบบในตอนเซิร์ฟไต้หวันและตอน closed beta นะครับ ใน 1,000 stamina นี้นะครับ เราจะตกปลาได้ทั้งหมดเฉลี่ย 65-70 ตัว ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับการความแม่นของเพื่อนๆในการกดเบ็ด หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียรพอไหมนะครับ ถ้าเสถียรพอก็จะตกได้ถึง 70 เลย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกทีนะครับ ว่าจริงไหมจะไปเริ่มกันเลยครับ ก็ตกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราตกได้เท่าไหร่ นี่นะครับผลการ 1,000 Stamina เราตกปลาได้ทั้งหมด 70 ตัว แต่ว่าทั้งนี้ผมขอบอกก่อนว่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะครับ หรือแต่ว่าผมจะไม่เอาตรงนั้นมา ผมจะขอไว้ค่าเฉลี่ยไว้ที่ 65 ถึง 70 ตัวนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับผมก็วิ่งมาที่เก็บดอกไม้แล้ว โดยตัวที่ผมจะมาเก็บนะครับ จะเป็นตัวดอกไม้ที่ใช้ในการ enchant นั่นเองครับ ซึ่งมีราคาตอนนี้อยู่ที่ 1,100 นะครับ แต่ว่าผมเก็บให้เพื่อนๆดูไม่ได้ครับ เนื่องจากตอนที่ผมวิ่งมาเนี่ย มันติด cooldown พอดีเลย ดังนั้นผมจะขออนุญาตตีไว้เลยนะครับว่าใน 1,000 Stamina เนี่ย เราจะเก็บดอกไม้ได้ 50 ดอกครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆคงงงกันนะครับว่า 50 มันมาได้ยังไงกัน ก็คือผมจะขออธิบายนะครับว่าในการเก็บดอกไม้เนี่ย 1 ครั้งเนี่ยเราจะเสียถึง 20 Stamina เลย ซึ่งสูงกว่าปลาถึง 1 เท่าเลยใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้เราไปตกปลา 1,000 Stamina เนี่ยเราใช้เหยื่อ 100 ตัว ก็คือเหมือนอันนี้เราใช้ 20 Stamina ก็คือเหมือนเอาหักครึ่งนะครับ หาร 2 เลยก็จะเหลือ 50 ใช่ไหมครับ แล้วในการเก็บเกี่ยวเนี่ยโอกาสมันพลาดครับแทบจะไม่มีเลย ผมจึงขอตีไว้เลยนะครับ ว่าการเก็บเกี่ยวดอกไม้ใน 1,000 Stamina เนี่ยจะได้ทั้งหมด 50 ครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าราคาของแต่ละอย่างในการตกปลาในการเก็บเกี่ยวและการขุดเหมืองนะมีอย่างไรเท่าไหร่บ้างนะครับณตอนนี้ ต่อมาเป็นในส่วนของการขุดแร่นะครับในการขุดแร่นะครับ ผมได้ทำการทดสอบในช่วงของ closed beta มานะครับ โดยก็จะเหมือนกับการตกปลาเลย ผมก็จะใช้แบ่ง stamina เนี่ยเป็น 1,000 stamina เท่ากันในแต่เลเวลนะครับ โดยเลเวลที่ผมจะมาทดสอบนะครับ ก็คือเลเวล1กับเลเวล3นะครับ ก็ถามว่าทำไมถึงต้องทดสอบเลเวล1กับเลเวล3เลย ไม่ทดสอบเลเวล2ก็มาผมจะอธิบายจุดประสงค์ก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนหลายคนที่รู้หรือว่าอาจจะยังไม่รู้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคนจะให้ขุดเลเวล1กันครับทำไมถึงให้ขุดเลเวล1เพราะว่าจุดประสงค์ของการที่ให้ขุดเลเวล1นะครับ คือเขาต้องการจะไปเลเวล4ให้ไวที่สุดครับ แล้วทำไมอะพี่ทำไมไม่ขุดเลเวล2เลเวล3ไปเลย เพราะว่าเลเวลในการขุดนะครับเลเวล1เนี่ยใช้ stamina ที่น้อยกว่าแล้วในการขุดแต่ละครั้งครับ ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหม XP ในการขุดที่จะอัพเวลครับ มันใช้เท่ากันเลยเห็นไหมเลเวล2เลเวล3ก็ใช้2 EXP ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับไปถึงเลเวล4ให้ไวที่สุดเนี่ย เราก็จะควรขุดเลเวล1ไปเลยยาวๆครับ แต่ทั้งนี้ในการเล่นของผมที่ผมทดสอบเลเวล1กับเลเวล3เพราะว่าผมอยากจะมาขุดเลเวล3ด้วยครับ จะไม่ขุด2นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเพราะว่า2อ่ะ มันไม่ได้ไอในส่วนหินอัปเกรดที่ผมต้องการนี้นะครับ ผมเลยมาขุดหินอัปเกรดอันนี้ผมจะเอามาเอาอัพอาวุธตรงนี้ซึ่งมันต้องใช้เลเวล2นะครับ ผมจึงมาทดสอบให้ดูกับเพื่อนๆว่ามันได้มากน้อยแค่ไหน ไอส่วนของเลเวล4เลเวล5เลเวล6ตรงนี้ครับยังไงเราก็ต้องขุดอยู่แล้วผมเลยไม่ทำการทดสอบให้ดูมันเลยเอาแค่นี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยว่าผมไม่สามารถ เอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูได้เลยครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ผมได้จดบันทึกไว้อย่างเดียว ผมไม่สามารถ ผมอยากจะตัดแปะไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังทำไม่ได้จริงๆ ใครมีวิธีหรือในการทำที่สามารถแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ในคลิปหน้าผมจะ ได้สามารถแปะข้อมูลหรือเนื้อหาให้เพื่อนๆได้ติดตามดูได้ยิ่งง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่อไม่ให้คลิปมีเวลานานเกินไปนะครับ ผมจะขอสรุปเลยนะครับว่ายอดรวมในแต่เลเวลเนี่ยมีราคาเท่าไหร่บ้าง โดยผมจะเอาการทดสอบนะครับในช่วง closed beta คือจำนวนที่ผมขุดมาได้ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบนะครับราคาณวันนี้นะครับ วันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ก็คือเอาจำนวนนั้นนะมาคูณราคาเลยว่ามันเท่าไหร่ครับ โดยในเลเวล1นะครับ ผมก็จะได้ราคารวมของหินที่ได้เนี่ยทั้งหมด 72,628 เพชรชมพูนะครับ และในส่วนของเลเวล3นะครับ ผมก็จะได้ราคารวมของหินทั้งหมดเนี่ยนะครับ 95,781 เพชรชมพูครับ แต่ว่าในส่วนของเลเวล3นะครับ ผมจะขอบอกก่อนว่ามันอาจจะมีหินที่ ผมจะบอกได้ว่ามันขายไม่ได้แล้วนะตอนนี้นะครับ หรือว่าอาจจะขายได้ยากมากก็คือ เช่น silver นะครับ แล้วก็ Chaos Gemstone แล้วก็หินม่วงอันนี้นะครับ ซึ่ง เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ในราคาหินที่ 3 อย่างที่ผมบอกมาเนี่ยมันมีราคารวมอยู่แค่ 5,486 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหักลบแล้วเนี่ย มันก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 90,000 นิดๆเองครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอสรุปเลยนะครับ ว่าวันนี้ที่เราไปทำมาได้ทั้งหมดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ โดยอย่างแรกที่เราไปตกทำมาก็คือตกปลาใช่ไหมครับ โดยเราได้ปลาตัวนี้นะครับ มาทั้งหมด 70 ตัวใช่ไหมครับ โดยราคาณตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,110 ใช่ไหมครับ เอาคูณ 70 ตอนนี้ราคาก็จะเท่ากับ 70,700 นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการเก็บดอกไม้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถทำให้ดูได้ใช่ไหมครับ เพราะตอนนั้นอะเนื่องจากเกิดว่าเรา ไปไม่ทันมัน refresh ก็ผมก็จะเอาดอกไม้นะครับ ตัวที่ผม น่าจะเก็บได้ตอนนี้นะครับ ก็คือเอาตัวนี้มาเลย โดยแล้วก็คูณ 50 นะครับ โดยราคาดอกไม้ที่ผมจะเอามาก็คือ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 130 ใช่ไหมครับ คูณ 50 ก็จะเท่ากับ 56,500 นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการขุดแร่นะครับ ผมทำการทดสอบให้ดูคือเลเวล 1 และเลเวล 3 ใช่ไหมครับ เลเวล 1 เราจะได้ที่ 72,628 นะครับ ส่วนเลเวล 3 เราจะได้อยู่ที่หักลบอันที่ขายยากแล้วก็คือ 91,300 นะครับ ต่อมาผมจะมาพูดในข้อดีข้อเสียในแต่ละอย่างนะครับ โดยอย่างแรกที่ผมจะเริ่มเลยคือการขุดแร่ครับ การขุดแร่นะครับ ผมคิดว่าข้อดีของมันนี่คือเราสามารถขุด auto ไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องสนใจกับมันครับ เพียงแค่เราไปซื้อจอบมาให้เพียงพอต่อ stamina ที่เราจะใช้ก็สามารถขุดไปได้ยาวๆเลยครับ ส่วนในเรื่องข้อเสียของมันหนึ่งอย่างแรกเลยนั่นก็คือ ผมคิดว่ามันใช้ระยะเวลานานมากๆเลยครับ ยิ่งถ้าเราไม่มีจอบตัวนี้ด้วยนะ มันจะใช้เวลานานมากในการขุด แล้วก็ข้อที่ 2 ข้อเสียของข้อที่ 2 ของมันก็คือ ผมคิดว่ามันจะทำให้เรา เรียกว่าเหมือนแบบว่าอัปเกรดตัวละครแบบ fix ได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าจากที่แบบว่าหินที่เราได้กระจัดกระจายไปใช่ไหมครับ ก็คืออย่างเช่นว่าวันนี้ผมต้องการจะอัปเกรด ตัวละครมากกว่าการที่จะตีบวก แต่ว่าเราก็มัน fix ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราได้หินกระจายกระจายไปประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องของต่อไปเป็นการตกปลานะครับ ข้อดีของมันที่ผมคิดไว้ว่าคือมัน รวดเร็วมากเลยครับ ในการใช้ stamina ของเรา แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ 1 คือเราไม่สามารถ auto ได้ครับ โดยถ้าเราต้องการจะ auto มันใช่ไหมครับ เราต้องไปเสียเงินซื้อไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เหรียญตกปลาเพื่อไปแลกเบ็ด auto นะครับ ซึ่งมันมีราคาสูงมากกว่าเลยครับ ผมไม่แนะนำเลยยิ่งสำหรับสายฟรีนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันจะเป็นในอีกทางในการหาเพชรชมพูของเรานะครับ มาใช้ได้เลย แล้วอีกอย่างข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการตกปลานะครับ ตรงข้ามกับการขุดแร่เลยคือเหมือนมันสามารถ fix ได้เลยว่าแบบว่าเราจะทำอะไรในวันนั้น เช่นวันนี้ผมต้องการจะอัปเกรดใช่ไหมครับ ผมไปตกปลาตัวนี้มา ผมก็จะสามารถอัปเกรดอาวุธตัวนี้ได้เลย คือเหมือนเรา fix ไปอย่างๆได้เลยครับ ต่างจากการขุดแร่ ต่อมาเป็นระบบเก็บเกี่ยวนะครับ ผมจะมาขอพูดข้อเสียของมันก่อนเลยนะครับ เห็นได้เลยว่าผมไปเก็บเกี่ยวมาน้อยมาก ณ ตอนนี้ผมข้อเสียของมันก็คือว่าเวลามัน refresh แล้วอะครับ มันไปเก็บเกี่ยวแล้วอะในการเก็บดอกไม้นะครับ มันต้องไปกดแย่งกับคนอื่นครับ ซึ่งตอนนี้มีคนไปเก็บเยอะมากเลย ผมเลยไม่ไปเก็บเลยนะ เพราะว่ามันแย่งไม่ทันนะครับ มันต้องแย่งกันแล้ว cooldown ในการเก็บอะมันนานมากๆ ผมเลยเลือกที่จะซื้อเอาครับ แต่ว่ามันมีข้อดีนะครับ ถ้าเกิดว่า สำหรับคนที่รู้แล้วหรือไม่รู้นะครับ วันหนึ่งนะครับ มันจะมีประกาศออกมาครับว่าตรงพื้นที่ไหนฝนตกนะครับ แล้วเราดูนะครับ ถ้าเราอยากไปเก็บ อันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกที่ เลเบอรี่ใช่ไหมครับ เราไปเก็บอ่ะ อันนี้จะเป็นข้อดีของดอกไม้นั่นเลยนะครับ คือเราจะเก็บไวมากครับ จะใช้ stamina เนี้ยไวมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องไปแย่งหรือว่าในการเก็บเนี่ยมันติด cooldown นานเกินไป อันนี้จะเป็นข้อดีของการเก็บครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่ว่ามากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นคลิปแรกของผมที่ผมได้ทำเอง หรือเพื่อนๆมีอะไรจะติหรือว่าแนะนำเพิ่มเติมครับก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆที่ชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ